รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ ชุมชนเล่าเรื่องวันนี้นำคุณผู้ชมมาที่จังหวัดตรังกันค่ะ จังหวัดตรังนั้นนะคะ ปัจจุบันมีกลุ่มผู้สูงอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งแน่นอนค่ะว่า เทศบาลนครตรังก็ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนผู้สูงอายุในด้านต่างๆ ทั้งด้านสังคม ด้านสุขภาพร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพกายแข็งแรงสมบูรณ์ ป้องกันปัญหาสุขภาพจิต ไม่ก่อให้เกิดความเครียดและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในด้านการประกอบอาชีพ เพื่อที่จะให้สามารถดูแลและพึ่งพาตนเองได้ ไม่ก่อให้เกิดภาระต่อสังคมนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ที่มีให้ผู้สูงอายุได้ร่วมกันทำนั้นนะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรำไทเก๊ก การเต้นลีลาศ การออกกำลังกายแบบโนราบิก การทำเครื่องจักสาน และในวันนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกในกิจกรรมการเรียนการสอนการเต้นลีลาศของชุมชนวัดกุตยารามกันค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่กลุ่มส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุชุมชนวัดกุตยารามนะคะเทศบาลนครตรังนั่นเองค่ะและที่อยู่ข้างๆดิฉันนะคะนั่นก็คืออาจารย์วิโรจน์เพชรรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เรายืนอยู่ท่ามกลางของสวทั้งหลาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็มีมีความสุขดีครับ
<laughs> มีความสุขดีนะคะ
ครับ
เห็นพี่ๆแข็งแรงมากเลยค่ะเพราะว่าได้มาจากการ
<clears throat>
เต้นลีลาศ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่กลุ่มของการสอนเต้นลีลาศของชุมชน
วัดกุตยาราม
วัดกุตยารามนะคะ ซึ่งก็ได้เปิดทำการเรียนการสอนในระหว่างวันที่
เอ่อทุกวันพฤหัสศุกร์และเสาร์อาทิตย์สี่วันครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อสี่วันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนคะอาจารย์
ครับผม ก็วันพฤหัสศุกร์ก็เริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง
อืม
จนกระทั่งค่ำ
อื
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี่ทั้งวันตั้งแต่สิบโมงครึ่งยันค่ำ
ม อืมแสดงว่าใครสะดวกเวลาไหนก็สามารถที่จะมาได้เลยแต่ก่อนอื่นตอนนี้หนูอยากเรียนเต้นลีลาศบ้าง
ครับ ครับครับครับ
แต่หนูว่าไม่เป็นเลยค่ะ และวันนี้ก็คือรองเท้าก็ไม่ค่อยจะได้
ครับ อ๋อไม่เป็นไรครับก็ออกกำลังกายได้แล้ว
แต่ ฝึกสอนพอได้นะคะแต่ถ้าจะเต้นจริงๆในการออกสเต็ปจริงต้องใช้
ครับครับ ก็ต้องใช้ ใช้รองเท้าลีลาศ
รองเท้าลีลาศเลยเป็นรองเท้าเฉพาะ
อ่ามันจะช่วย นะครับเป็นรองเท้าเฉพาะ
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาคุยถึงคุณสมบัติของเขาก็ได้ แต่ตอนนี้หนูอยากรู้
ครับ
basic เบื้องต้นก่อน เหมือนหนูไม่เป็นเลย
ครับ
สมมติว่าอาจารย์สอนหนูแล้วก็สอนผู้ชมทางบ้านด้วย เผื่อว่าติดตามชมรายการเราอยู่ค่ะอาจารย์
ครับ
มันต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะ
ที่จริงแล้วเมืองไทยนี่ก็เอ่อส่วนใหญ่ถ้าไม่เป็นมาเลยก็จะเริ่มต้นในจังหวะบิกิน
จังหวะ begin
ซึ่งจะสอนอยู่ในมัธยมในมหาวิทยาลัยวิทยาลัยพระราชเนี่ยจะสอนบิกินก่อนแต่ถ้าแต่ถ้าเป็น
ก็คือ เริ่มแรก
จังหวะแรกของเมืองไทยซึ่งสุนทรภรณ์เขาเป็นจะใช้เพลงไทย
อืม อื
แต่ถ้าเป็นจริงๆลีลาจริงๆมันเป็นของฝรั่งเขาเขาจะสอนคิวบันลัมบ้าเป็นจังหวะแรกจังหวะบิกินนี่เขาจะไม่รู้จักแต่ว่าบิกินเนี่ยเป็นนิยมในเมืองไทยเพราะมันมันง่ายที่สุดแล้ว
ม ค่ะ ค่ะ อ่า โอเคสเต็ปแรกหนู
ครับครับ
หนูต้อง warm ก่อนไหมคะ หนูต้องออกกำลังกายแขนหรือว่าขาอะไรอย่างนี้ก่อนไหมคะ
ปกตินี่ก็
ในการเริ่มต้น
การเล่นกีฬาทุกชนิดมันก็ต้องวอร์มนะครับต้องยืดเหยียดร่างกายแต่ว่าลูกศิษย์ผมนี่ก็ก็เคยบอกกันแล้วว่าเขาเรียนพละมาตอนมัธยมก็ให้ยืดกล้ามเนื้อเหยียดกล้ามเนื้อวอร์มอุ่นร่างกายเองพอถึงเวลาผมก็จะสอนลีลาศเลยแต่ว่าเขาก็จะทำกันทุกคนนะครับยืดเหยียดอะไรนะครับหมุนแขนหมุนขา
อ่า สะบัดสะบัดอย่างนี้ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม แบบนี้เหมือนที่หนูทำถูกต้อง
เอ่อครับเหมือนที่เราเรียนพละอะไรครับ
อ๋อประมาณนี้นะคะ
ครับครูพละสอนครับ
แล้วก็หมุนขา
ครับ
หมุนเข่าประมาณนี้นะคะ
ครับครับครับทำกันเองช่วยกันเอง
โอเค <laughs> ค่ะ
แล้วก็เวลาเรียนเราเวลามันน้อยแค่สองชั่วโมง
ค่ะ
ก็จะเรียนเป็นหลักไปเลยทุกคนต้องเอาอุ่นร่างกายมา
อ๋อ ก็คือ อบอุ่นมาจากบ้านเลยวอร์มร่างกายมาจากบ้านเลย
ครับ
หรือว่ามาถึงปุ๊บก็วอร์มก่อน
ก็มาก็มาถึงก็อุ่นที่นี่โอ้นี่เอาอุ่นมาจากบ้านก็ได้เพราะถ้าไม่อุ่นเนี่ยมัน
อ๋ออุ่นที่นี่ อ๋ออุ่นมาจากบ้านเดี๋ยวเย็นก่อนกว่าจะมาถึงนี่
พออุ่นถ้าไม่อุ่นมามันอาจจะบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอเค
ครับ
ถ้างั้นเราเริ่มจังหวะแรกคือจังหวะ
ครับ
begin
จังหวะบิกินครับเอาละครับทุกคนยืนจังหวะแรกที่เราจะเรียนวันนี้คือจังหวะบิกิน
อ่า สมมุติว่าเป็นน้องใหม่หมดเลย
นะครับ อาเป็นน้องใหม่หมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ลีลาขั้นตอนแรกเราก็ต้องรู้จักยืนเพื่อจะดูบุคลิกก่อนนะครับบุคลิกเขาเรียกว่า body ในภาษาเรียกว่า body ทุกคนยืนตัวตรงนะครับ
ต้องยังไงคะ ต้องก้นแอ่นไหมคะ
ต้อง ยืนตัวตรง
ตัวตรง
ส้นก้นหัวจะต้องตรงครับ
ส้น ก้นหัว
อ่าตัวตรงเราจะไม่ไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังหรือไปข้างๆต้องตัวตรงคล้ายๆเหมือนทหารนะเหมือนตำรวจเลยนะตัวตรงนะครับแค่แมวท้องอ่ะแมวท้องหน่อยเอาหายใจเข้าเต็มปอดสบายๆทำคอให้มันตรงๆยาวๆให้ตัวตรงมือก็ปล่อยข้างทำตัวสบายๆให้เราตัวเราตรง
อ๋อ ต้องคือตรงตรง ค่ะ ต้องยกอกไหมคะ อ๋อ แบบนี้แบบหนูถูกไหมคะ
อ่า
ประมาณนี้
โอเคนะครับผ่านนะครับ ปลายเท้าเราก็ตรงๆไปข้างหน้า
ค่ะ
เราไม่ต้องไปบานแบบลาตินอเมริกันนะครับลาตินอเมริกันก็จะบานแต่ก็เราก็เราให้ขาชิดธรรมดา
ก็คือ เท้าชิดเหรอคะ อ๋อ เท้าชิด
ปลายเท้าตรงๆไปจังหวะไปกินเป็นจังหวะช้าๆจังหวะง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าบุคลิกเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้ อ่า อันต่อไปพอเราได้ตัวตรงแล้วมั่นใจในตัวเองแล้วไม่ดูคนอื่นเขาแล้ว
ค่ะ
เราก็ให้มารู้จักคำว่าการใช้น้ำหนักเท้า การเรียนลีลาเนี่ยมันต้องใช้น้ำหนักเท้าข้างเดียว
ข้างไหนคะอาจารย์
ข้างไหนก็ได้แต่ตอนนี้สมมติเรายืนน้ำหนักอยู่เท้าขวา
ค่ะ
เอาละน้ำหนักเราทั้งหมดเนี่ยตัวเราเนี่ยจะยืนไปทางด้านขวา
อ่าฮะ
ด้วยเท้าขวาไม่ด้านขวา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเท้าซ้ายเนี่ยเราเนี่ยไม่มีน้ำหนักเราก็ยกขึ้นมาพอยเท้าอ่าพอยด้วยปลายเท้าแล้วเปิดส้นเท้าขึ้น อ่าในตอนนี้ทุกคนทำตามไปด้วยนะครับก็ น้ำหนักจะอยู่ทางเท้าขวาเท้าซ้ายก็จะพอยอันนี้คือข้อตกลงถ้าน้ำหนักเราอยู่เท้าซ้ายสมมติอ่าเราก็เปลี่ยนเท้าซ้ายน้ำหนักไปอยู่เท้าซ้ายเท้าขวาเราว่างเราก็ยกมาตั้งพอย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอันที่รู้กันว่า ไม่ว่าจะเราเต้นจังหวะอะไรจังหวะบิกินหรือจังหวะอะไรก็แต่น้ำหนักจะต้องอยู่ข้างเดียว
อ่า
จะอยู่สองข้างไม่ได้
ค่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้เราอยู่เท้าขวาอีกทีนึง
ค่ะ
เท้าซ้ายโอเคซ้ายเราก็พอย นะครับ ทีนี้ การเดินหลังจากที่เราฟังจังหวะเสร็จแล้วตอนนี้สมมุติว่า ปกติผมก็จะเปิดจังหวะให้นักเรียนฟัง
ค่ะ
จังหวะในบิกินนี่มันก็จะเป็น เพลงของไทยจะไม่มีเพลงสากล
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ของสุนทราภรณ์ในจังหวะบิกิน
ค่ะ
สมมติว่านักเรียน
เพลงเพลงเพลงอะไรคะ
รู้จักจังหวะเสร็จแล้ว เพลงบิกินก็มีเพลงหลายเพลงครับผมเพลงพรหมลิขิต
พรหมลิขิตบันดาล
อ่า
เอาเดี๋ยวสมมติหนูร้องไปด้วย
อ่านั่นก็ได้
อ่า สมมติหนูร้องไปด้วย
อ่า
แล้วอาจารย์จะเต้นกับหนูเลยไหม
อ่า
หนู หรือว่าหนูต้องทำขายังไงก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องหัดเดินก่อน
อ๋อ หัดเดินก่อนโอเค
อ่าเดินเขาเรียกว่าเดินไปหน้าหรือถอยหลัง
ค่ะ
ภาษาเรียกเขาเรียกว่า forward
ค่ะ
เอาละทุกคนยืน center ขวาแล้วเดินไปด้วยกันนะครับ วันนี้มีน้องใหม่เข้ามาเรียน เราเดินไปข้างหน้าเนี่ยบิกินมันจะมีสามก้าว นะครับเดินมีสามก้าว เราเดินไปข้างหน้าด้วยเท้าซ้ายก่อนแล้วเท้าซ้ายมันพออยู่ขาขวามันเดินไม่ได้แล้วเอาเราเดินไปข้างหน้าสามก้าวไปหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งสอง
สอง
สาม
สามเอามาเดินได้สองก้าวอีกขาข้างหนึ่งเอามาพักที่ข้างๆส้นเท้า ก็จะเป็นเหมือนเดิมตอนที่เราเริ่มต้นจะออก ขาหนึ่งเป็นน้ำมีน้ำหนักเท้าอีกขาหนึ่งก็จะพักเท้า การเดินไปก็ต้องเดินหน้าก็ต้องเดินหลังอ่าตอนนี้เราเดินหน้าเสร็จเราก็จะเดินหลัง อ่าตอนนี้เราต้องทำตัวตรงๆเนาะ body ก็เราตัวตรงเรายืดตัวขึ้นให้สูงที่สุดอ่า อ่าต่อไปเราก็จะถอยหลังสามก้าวเหมือนเดิมไปหนึ่งสอง
หนึ่งสอง สาม
สามพักนี่เขาเรียกว่า basic
อ๋
basic จะเดินสามพักหนึ่งสามพักหนึ่งแล้วก็เดินไปหน้าไป
อค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสามพักถอยหลังหนึ่งสองสาม
สองสามพัก หนึ่งสองสามพัก
อ่าแต่การเดินมันมีเทคนิค เดินแต่ละ เดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวมันต้องเอาปลายไปก่อนปลายแล้วส้นปลายส้น
หมายถึงปลายเท้า
อ่าผมจะเดินให้ดูนะลักษณะเราเดินเราไม่เราไม่ได้เดินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดินเต็มเต็มเต็มเท้านี่ไม่ใช่เราต้องเดินเอาปลายเท้าก่อนเดินปลายส้นปลายส้นปลายส้นแล้วก็พักด้วยปลาย ปลายส้น ปลายส้นปลายส้นแล้วก็ปลาย การเดินเราไม่ได้เดินเต็มฝ่าเท้า เราเดินให้ลงนุ่มๆเลยปลายและส้นลองเดินดูทุกคนนะครับ
ปลายส้น
อลองเดินดูอ้าวลอง
ถูกถูกไหมคะอาจารย์
ลองเดินครับปลายส้นปลายส้นปลายส้น
ปลายส้น ปลายส้น ปลายส้น
แล้วพักแต่ไม่ต้องตั้งใจว่าปลายส้นเดี๋ยวมันจะเห็นภาพเดี๋ยวมันจะไม่ทันบีทดนตรี
<laughs> ค่ะ
เราเดินไปไอ้รู้ที่จริงมันคือธรรมชาติที่คือธรรมชาตินะอ้าวถอยหลังหนึ่งสองสามพัก การเดินไปหน้ามันคือเดินธรรมชาติที่เราเดินนี่แหละแต่บางแต่บางคนบางทีอาจจะเกิดความเครียดเกิดความอะไรทำให้ไปเดินผิดแปลกที่จริงมันการลีลามันการเรียนแบบธรรมชาติสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเอาละลองเดินดูนะครับไปปลายส้นปลายส้นปลายส้นปลายปลายส้นปลายส้นปลายส้นปลายเวลาเดินเราต้องเดินให้เลียบพื้นอย่ายกเท้าสูงอย่ายกเท้าสูงอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ยกเท้าให้เลียบไปกับพื้น อ่ะลองดูนะไปหนึ่งสองสามพักเดินนิ่งๆตรงๆตามองข้างหน้าพักหนึ่งสองสามพักหนึ่งสองสามหยุดอันนี้คือเป็นเบสิกเขาเรียกว่าเดินหน้าถอยหลัง
อ่า
ภาษาที่เขาเรียกว่า forward backward
ค่ะอาจารย์คะ
อะไร
และจริงๆแล้วในส่วนของ
ครับ
อ่า ท่าบิกินเนี่ย มันมีเดินหน้าถอยหลังแล้วมันมีไปซ้ายไปขวาด้วยไหมคะ
มีครับมีครับมีครับ
อ๋อสรุปว่าจริงๆแล้วท่าบิกินเนี่ยคือเป็นท่าเริ่มต้น เป็นท่าที่ง่ายที่สุด
เริ่มต้น เป็นจังหวะแรกที่ง่ายที่สุด
หน้าหลังซ้ายขวาก็คือจะเหมือนกันไหมคะ
เออเดินไปซ้ายขวานี่มันจะเดินเฉียงไปข้างหน้าซ้ายและขวา
อ๋อ เดินเฉียงจะ
ครับ
จะไม่ ไม่ ขนาบตรงแบบนี้
เอ่อท่านี้มันจะไม่ค่อยมีใน figure ข้างๆ
อ๋อค่ะ
เอ่อ begin นี่ก็ถ้าอย่างเร็วสมมติถ้าเราเรียนเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็ต้องใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง
อื
ถึงจะเต้นจบ
ม โอ้แสดงว่า
จบหลักสูตรจบอะไรที่มันเต้นได้อะไรประมาณนี้ต้องใช้เวลาประมาณแปดวัน
ค่ะ อ่า หนูว่าแล้วเชียวว่าทำไม
สิบหกชั่วโมง
เอ่อ พี่ๆทั้งหลายถึงสุขภาพแข็งแรง เพราะว่ามันใช้เวลาในการเรียน
อ่าครับ ครับ
ในการที่จะเข้าใจ แล้วก็มันต้องใช้ทุกวันในการออกกำลังกายทุกวัน โอเค อันนี้คือเป็นสเต็ปเบื้องต้น ถ้าใครสนใจก็คือจะมาเรียนได้ที่นี่เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมครับผม
ค่ะ เปิดเรียนตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะทุกวัน
ครับ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่เต็มวันเลย
ครับ
แต่ก่อนอื่นหนูทราบข่าวมาว่าอาจารย์ได้ไปคว้ารางวัลชนะเลิศมาจากของอะไรคะ
ครับ ของรายการกีฬาแห่งชาติผู้สูงอายุ
กีฬาแห่งชาติผู้สูงอายุด้วย
ครับ ครับผู้สูงอายุ
ค่ะ
ครับ
ได้รางวัลอะไรเอ่ย
ได้รางวัลชนะเลิศ
ชนะเลิศเลยโอเค
ครับชนะเลิศ
รู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราจะไม่พลาดโอกาสที่จะเห็นลีลาเด็ดของอาจารย์วิโรจน์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู การโชว์ลีลาเต้นลีลาที่ได้รับรางวัลชนะเลิศมานะคะ ว่าจะลีลาเด็ดขนาดไหน ไปชมอาจารย์กันเลยค่ะ อาจารย์พร้อมนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูให้อาจารย์เต้นโชว์หนูเลย
การที่เราจะเรียนลีลาศเริ่มแรกทีเดียวเราก็ควรที่จะมีร่างกายที่พร้อมก็คือเราต้องหมั่นออกกำลังกายเพราะว่าเราต้องใช้กำลังในการที่จะ ทำท่าของลีลาศให้มันถูกต้องซึ่งมันจะต้องเป็นท่าที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเราทุกคนก็ควรที่จะ พัฒนาร่างกายของเราให้ ดูดีบุคลิกดีแล้วก็มีความแข็งแรง แล้วก็เรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการแต่งกายนะคะก็ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการลีลาศ ก็คือส่วนส่วนใหญ่เราก็จะใช้เสื้อผ้าที่ ค่อนข้างจะเข้ารูปและถ้าเป็นผู้หญิงก็จะสวมใส่กระโปรง กระโปรงนี้ก็จะเป็นกระโปรงแบบมีมีลักษณะที่ว่ามันพริ้วมันทำให้ ดูแล้วสวยงามแต่ถ้าเป็นคนที่เต้นเป็นผู้ชายก็จะนุ่งเป็นกางเกงซึ่งอาจจะมีตัวเสื้อที่ พลิ้วๆมาประกอบทำให้ดูดียิ่งขึ้นส่วนรองเท้าก็จะเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการลีลาศซึ่งเป็นรองเท้าเฉพาะนะคะเป็นรองเท้าที่มันจะทำให้สะดวกในการหมุนการเคลื่อนไหว อันนั้นก็คือการเตรียมความพร้อมของ การเรียนลีลาศค่ะ กีฬาลีลาศนี่เป็นกีฬาที่ ทำให้บุคลิกภาพของเราดีขึ้นอย่างอย่างแรกที่เห็นชัดก็คือ พอเราเริ่มเรียนเราจะมีการพัฒนาในเรื่องของร่างกายในความการทรงตัว ความมั่นใจความแข็งแรงแล้วก็ ความสดใสซึ่งมันจะมีที่ใบหน้าเพราะว่าเราก็จะมีความสุขจากการได้ฟังเพลงได้มีสังคมกับเพื่อนได้สนุกสนานกับการเต้น ก็เท่ากับว่าเราได้พัฒนาในเรื่องของจิตใจแล้วก็บุคลิกภาพค่ะ
เริ่มใหม่ เป็นยิ้มกางแขนให้สุดกางแขนให้สุด
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่อาจารย์วิโรจน์ได้พักเหนื่อยกันไปแล้วนะคะก็ชวนอาจารย์มานั่งคุยกันใหม่อีกครั้งค่ะในเรื่องของการใส่ใจสุขภาพนะคะกับการเต้นลีลาศของชมรมลีลาศของวัดกุตยารามค่ะ
วัดกุตยารามครับครับ
<laughs> ค่ะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ตรงนี้นี่อาจารย์สอนมาหลายปีหรือยังคะ
ก็สอนที่นี่เอ่อคืออย่างนี้คือผมผมเกษียณมาที่กรุงเทพผมสอนโรงเรียนวัดโรงเรียนปทุมคงคา
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเกษียณที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
ค่ะ
หลังจากนั้นผมก็เกษียณมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
ก็อยู่ที่นี่มาก็จนถึงปีนี้ก็ย่างปีที่หก ย่างปีที่หก
อืม ค่ะ
ก็เกษียณมาก็ปกติวิชาในผมสอนอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
อ๋อคือก่อนจะเกษียณอาจารย์สอนลีลาศอยู่ก่อน
สอนอยู่ที่โรงเรียน
แล้วอ๋อค่ะค่ะ
ครับที่โรงเรียน ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ
อืม
ก็ไปไปศึกษาวิชาจากสมาคมลีลาศบ้างจากที่ต่างๆที่ต่างๆพอมีความรู้ก็มาสอนชั่วโมงพละในโรงเรียน
อืมอืม
สอนก็สมัยนั้นก็สอนทั้งทุกห้องเลยม หกสอนมหกมหกเป็นปีสุดท้ายใช่ไหมมหนึ่งถึงมหกสอนมหกเอ่อสิบแปดห้องสอนหมดเลย
อืมค่ะอ่าถึงตอนนั้นเนี่ยสอนเด็กๆนักเรียนแล้วพอตอนนี้กลับมาในบ้านเกิดของเรามาใช้ชีวิตบั้นปลายในในเรียกว่ากลุ่มผู้สูงวัยแล้วก็ได้นะคะ
ครับนักเรียนอายุสิบแปด ครับผม
ตรงนี้มาสอนผู้สูงอายุเป็นยังไงบ้างมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ความแตกต่างเลยครับอ๋อถ้าสอนเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเร็วรับเร็วเขาแข็งแรง
<laughs> ค่ะ
ผู้สูงอายุก็อาจจะช้าหน่อยตามตามภาษาของผู้มีสูงอายุแต่ว่าจริงๆตั้งใจก็คือเป็นจิตอาสา
ค่ะ อืม
ก็กะว่าจะรับใช้บ้านเกิดเพราะเราเกิดที่นี่ก็ไม่ยังไม่ได้รับใช้บ้านเกิดเลยก็มารับใช้ก็ส่วนใหญ่ผู้ที่เรียนมาก็จะเป็นผู้สูงอายุแต่ก็ต้องมีตั้งแต่อายุสี่สิบกว่านะแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณเกือบเกือบหกสิบหรือหกสิบกว่า
ค่ะ ค่ะ อืมหกสิบกว่า
อายุมากสุดก็แปดสิบแปดสิบสาม
อืม
อายุเจ็ดสิบกว่าเยอะหลายคน
อืมค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ที่เห็นตอนที่มาออกสเต็ปกันก็จะมีอายุหกเจ็ดสิบไปแล้วใช่ไหมคะแต่ยังสุขภาพแข็งแรงอยู่เลยค่ะอาจารย์
ครับอืม ครับครับ
ดิฉันนะคะ ชื่อ นางสุภวรรณบริพันธ์ค่ะอายุหกสิบแปดปีได้เข้าร่วมกิจกรรมของโครงการกลุ่มส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ด้วยการเต้นออกกำลังกาย เทศบาลนครตรังได้สนับสนุนนะคะทั้งวิทยากรและก็งบประมาณเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะได้รักษาความเจ็บป่วยซึ่งเป็นการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับ มีโรคภัยไข้เจ็บและก็ไม่มีเชื้อโรคนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพดีขึ้นนะคะเป็นการลดเบาหวานความดันนะคะความดันโลหิตสูงซึ่งผู้สูงอายุก็มักจะป่วยด้วยโรคอย่างนี้นะคะการเต้นอย่างนี้นะคะเป็นการออกกำลังกายโดยที่เรานะคะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ร่างกายเราก็แข็งแรงจิตใจสดชื่นแจ่มใสนะคะได้เพื่อนนะคะได้มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะคะได้สังคมอีกสังคมหนึ่งค่ะซึ่งทางเทศบาลนครตรังเนี่ย สนับสนุนเรื่องนี้นะคะเป็นให้เป็นฮับแห่งความสุขนะคะของผู้สูงอายุโดยเฉพาะค่ะ
อาจารย์มองว่าในการเต้นลีลาศของของของชมรมเราเนี่ยมันช่วยในเรื่องของสุขภาพยังไงบ้างคะมันมันเน้นมันเน้นตรงไหนของร่างกายบ้างที่ทำให้อ่าพี่ๆป้าๆเขาแข็งแรงกันแบบนี้ค่ะ
ที่จริงกีฬามันก็มี ประโยชน์ทุกอย่างแต่ลีลาศเนี่ยมันจะพิเศษนี่เราสังเกตดูไม่ว่าจะประเทศใดๆก็ส่วนใหญ่ถ้าผู้สูงอายุจะมาลีลาศอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราไม่ต้องออกแดดแต่ว่าผู้ลีลาศเราสังเกตดูว่าถ้าเขาเต้นอยู่เป็นประจำเขาจะเขาจะหนุ่มเขาจะสาว
อืม
ก็จะ ยังดูดูดีกว่าในวัยเดียวกัน
อื
อะไรประมาณนี้นะครับเพราะ
มอย่างเช่นอาจารย์เลยใช่ไหมคะ
อ่าครับผมก็หกสิบเจ็ดแล้ว
<laughs> ค่ะถ้าไม่บอกไม่รู้เลยค่ะคิดว่ายังไม่เกษียณ <laughs> ค่ะ
ครับหกสิบเจ็ดแล้ว ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ร่างกายคล่องแคล่วว่องไว
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมักจะลืมมักจะความจำกีฬานี้มันเป็นกีฬาช่วยเรื่องความให้เราไม่ลืม
อืม
เพราะเราต้องจำ figure จำ step
อ่าเหมือนที่อาจารย์สอนหนูเมื่อสักครู่ว่าอ่าต้องไปเดินหน้าหนึ่งสองสามถอยหลังหนึ่งสองสามแต่ก็จะมีมากกว่านั้นมีทะแยงข้างซ้ายทะแยงข้างขวามีหมุน
แล้วเรามี ครับ อ่าครับ ครับ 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 มีรายละเอียดเยอะมากและอย่างมันก็ชื่อ
อ่า
figure มันจะเป็นชื่อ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 
แล้วมันต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยเหรอคะ
ต้องเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าลีลาศมันเป็นของฝรั่งเขา
อ๋อ
มันไม่ใช่ของไทยของไทยก็จะเป็นตะลุงจังหวัดตะลุง
อื มค่ะ
นะครับ
แล้วเวลาบอกลูกศิษย์นี่ลูกศิษย์เข้าใจไหมคะเบื้องต้น
อืม ก็ก็ส่วนใหญ่เข้าใจนะต้องใช้เวลานิดหนึ่งการลีลาศเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายมันต้องมีมีความอดทน
อืม
มันเป็นกีฬาที่ต้องจำแล้วมันก็แปลกก็คือว่าเรียนไปแล้วถ้าไม่เข้าใจมันก็จะลืม
อ๋อ
มันมันไม่เหมือนกีฬาประเภทอื่น
ค่ะ
อาลีลาศมันจะลืมได้ง่ายเพราะฉะนั้นกีฬาประเภทนี้มันจะช่วยในเรื่องความจำด้วย
อ๋อค่ะ
ป้องกันอัลไซเมอร์ด้วย
อ่า
แล้วมันมีความสุขกับเสียงเพลงเพราะฉะนั้น ถ้าใจเราชอบตรงนี้กีฬามันก็ แล้วแต่ชอบ
อืม
บางท่านที่มาชอบตรงนี้ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเยอะนะครับในประเทศไทยเริ่มเยอะ
อืม อืม
และมีการแข่งขันหลายระดับมีแข่งขันตลอดเวลา
อืมอืมอืม
แข่งขันตลอดเวลาในระดับชาติระดับประเทศระดับจังหวัดระดับภาคอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สนใจการสอนของอาจารย์ ขนาดไม่เป็น แกมาเรียนกับอาจารย์จนแกสอนจนได้แชมป์นะคะถ้าครั้งแรกได้รางวัลที่สามเต้นครั้งที่สองได้ที่หนึ่งค่ะ มาเรียนได้สักปีหนึ่งก็ได้ได้รางวัลนั้นก็สนใจที่แก อาจารย์แบบให้ความสนใจกับผู้ที่มาเรียนทุกคน ตั้งใจตั้งใจเรียนตั้งใจสอนทุกคนให้ทุกคนได้เป็นทำให้ผู้สูงอายุแข็งแรงนะ และสุขภาพจะดีแล้วก็มีเพื่อนและ สบายสบายใจด้วยค่ะ
ในกลุ่มของเอ่อเทศบาลนครตรังเองของชุมชนเนี้ยค่ะ อาจารย์มองว่าเขามีความเข้มแข็งยังไงบ้าง
เราก็ค่อยสร้างความรักความสามัคคีกันด้วยเราต้องค่อยๆอธิบายบังเอิญช่วงนี้ เอ่อเราคล้ายๆเหมือนกับว่าเราใช้เวลามาพอสมควรแล้วทุกคนเริ่มเข้าใจ
อืมอยากให้อาจารย์ฝากนิดนึงค่ะว่าถ้าเผื่อสมมติผู้สูงอายุท่านไหนที่สนใจ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหรือไม่กล้ามาเพราะว่าแบบเพื่อนไปไกลแล้วหรือยังไงเนี่ยอาจารย์จะบอกยังไงได้บ้างคะคือสามารถมาได้หรือยังไงมีสอนแบบไหนยังไงบ้าง
คนที่มาเนี่ยมันจะมีหลายประเภทบางคนอาจจะมีพื้นฐานมาบ้างบางเล็กน้อยบางคนไม่มีพื้นฐานเลยบางคนอาจจะมีพื้นฐานมาพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นเวลามาเนี่ยผมก็จะพยายามจัด ระบบให้เขาไปอยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกันมีความสามารถใกล้ๆกันทักษะเท่าๆกัน ส่วนใหญ่ที่มาเยอะที่ไม่เป็นเลยก็มีผมจะจัดพยายามจัดกลุ่มใหม่ให้ให้เขาได้เรียนไปด้วยกันเพราะพวกนี้ก็เหมือนกับ มันไต่ระดับนะมันต้องไต่ระดับนะมันต้องไต่ระดับเหมือนกันอนุบาล
ค่ะ ค่ะ
ประถมมัธยมมหาลัยระดับชาติอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า อืม
มันต้องเข้าให้ถูกกลุ่มโดยผมจะพยายามเป็นคนแนะนำ
อื
แล้วก็แนะนำให้เข้าถูกกลุ่มแล้วก็จะมีความสุขในการเต้น
ม อืม
บางคนที่มีภาระเยอะมีอะไรเยอะคุณก็ต้องอดทนอาจจะต้องเลิกช้ามาก่อนอะไรประมาณนี้
อืม
จะต้องเต้นให้มากกว่าเขาอะไรประมาณนี้ทำให้ผมหัดใหม่ๆเนี่ยผมยังยืนเต้นอยู่ตามป้ายรถเมล์เลย
ค่ะ
นะครูก็บอกว่าว่างก็ต้องเอาว่างก็ต้องเอา
อื
ยืนหุงข้าวยืนทำข้าวก็ว่างก็ต้องพยายามพยายามทำซ้ำๆซากๆ
ม ฝึกใช่ไหมคะ
ครับ
อืมค่ะค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ก็บอกบ่งบอกได้นะคะว่าในเรื่องของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นด้านไหนใช่ไหมคะอาจารย์แต่ของอาจารย์เนี่ยก็คือมาเน้นในเรื่องของลีลาศเพราะว่าเหมาะกับผู้สูงวัยด้วยเหมาะกับผู้สูงอายุด้วยเพราะว่าเป็นกีฬาในร่มไม่ต้องออกแดดแล้วก็อาจจะใช้การเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้เยอะใช่ไหมคะแล้วก็ป้องกันการอัลไซเมอร์ด้วยเหมือนที่อาจารย์บอกเดี๋ยววันนี้นะคะรายการชุมชนเล่าเรื่องของเราก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะทิ้งท้ายด้วยสเต็ปลีลาของกลุ่ม
ครับ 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 ครับ
การเต้นลีลาศของชุมชนวัดกุฏยารามนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ